ไปต่อกันที่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ตอนนี้พวกเขากำลังเร่งที่จะตัดผลผลิตที่กำลังสุกนั้นไปขาย แต่ว่าคุณสิริมาครับก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าเจอปัญหาหลายอย่าง
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือพื้นที่เก็บไม่มีเหรอฮะ
ค่ะลานเทก็บอกนะคะบอกว่ามาขายพร้อมๆกันพื้นที่เก็บก็ไม่มีแล้วก็หลังจากที่ปิดปีใหม่เปิดมาอีกทีเนี่ยค่ะเกษตรกรก็ตัดไปขายพร้อมกันจริงๆนะคะซึ่งจากราคาที่บอกว่าต่ำกว่าที่ เป็นต้นทุนของเกษตรกรอยู่ที่ประมาณ 4 บาท 60 สตางค์ถึง 4 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าเกษตรกรที่จะตัดไปขายวันนี้ราคาก็จะตกลงไปอีก 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะซึ่งจากการที่ผลผลิตเต็มต้นตัดไปรอขายพร้อมๆกันก็ต้องทยอยขายตามคิวแล้วก็รถที่บรรทุกไปต้องจอดรอข้ามคืนเลยทีเดียวค่ะ ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีจนถึงวันนี้นะคะรถบรรทุกปาล์มน้ำมันจากลานเทต่างๆที่บรรทุกนำผลผลิตไปส่งขายกับโรงงานในพื้นที่จังหวัดตรังประมาณ 4 แห่งต้องจอดรอขายผลผลิตข้ามวันข้ามคืนค่ะตอนนี้ก็ยังขายปาล์มไม่ได้นะคะเพราะว่าโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มทุกแห่งในจังหวัดตรังรวมทั้งพื้นที่ภาคใต้หยุดยาวปีใหม่นั่นเองค่ะเจ้าของสวนปาล์มก็เร่งเก็บเกี่ยวเพราะว่าผลผลิตนั้นสุกเต็มต้นเกี่ยวพร้อมกันขายพร้อมกันทำให้ผลผลิตที่รับซื้อจากลานเทต่างๆถูกรถบรรทุกนำไปส่งขายให้กับโรงงานพร้อมกันเช่นเดียวกันนะคะโรงงานที่เป็นโรงงานสกัดเนี่ยรับซื้อผลผลิตได้ไม่ทั้งหมดทำให้ต้องรอคิว รวมทั้งพื้นที่ว่างภายในโรงงานก็บอกนะคะว่าเห็นได้ชัดว่ามีปาล์มวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะหลายแห่งต้องหยุดรับซื้อชั่วคราวเพราะว่าไม่มีที่ส่งแล้วก็โรงงานสกัดบางแห่งในพื้นที่ภาคใต้ก็ประสบปัญหาเดียวกันค่ะ
มาเหล็กจุดเหล็กอื่นอย่างเลืออีก11กันเลย
อ๋อ
กันเหล็กว่า
ซึ่งสาเหตุมันชานี่เพราะอะไรถึงไม่ได้ที่ไหนอะคะ
ผมเต็มครับไม่มีตีลงต้องรอเขาผลิตก่อน
อ๋อเหรอ
ครับ
แสดงว่านี่ปลาหมาเรื่องมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
มันลั่งปีไม่กันเละ เพราะว่าผมก็ตัดมันตัดปลอมกันหมดนั้น
อ๋อ
เพราะว่าปีไม่มันหยุดหลายวัน
ที่หน้าโรงงานบริษัท SPO Agro จำกัดและโรงงานบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดก็อยู่ริมถนนสายควนกุลสิเกาตำบลกะลาเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรังรถจอดยาวเหยียดทั้งบริเวณริมหน้าโรงงานแล้วก็ภายในโรงงานนะคะก็มีทั้งรถบรรทุกรถพ่วงทั้งจากจังหวัดตรังพัทลุงกระบี่และสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะจอดรอแบบนี้ผลผลิตในช่วงนี้จริงๆเกษตรกรบอกนะคะว่าเป็นช่วงขาดคอก็คือผลผลิตน้อยคำว่าคอก็คือคอต้นปาล์มน้ำมันซึ่งไม่มีลูกผลผลิตก็จะออกมากอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะแต่แม้ผลผลิตจะน้อยค่ะราคาหน้าโรงงานรับซื้อยังอยู่ที่กิโลกรัมละ 4 บาท 60 สตางค์ถึง 4 บาท 70 สตางค์เกษตรกรขายจริงได้ก็คือ 4 บาท 50 สตางค์เท่านั้นนะคะเป็นราคาที่ต่ำกว่าทุนอยู่ที่ประมาณ 6 บาทเพราะปุ๋ยมีราคาแพงต้นทุนการผลิตสูงขึ้น จริงๆเกษตรกรบอกนะคะว่าเดิมต้นทุนเคยอยู่ที่ประมาณ 4 บาท 30 สตางค์ ตอนนี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบต่อไป ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะบอกว่าราคาปาล์มน้ำมันเนี่ยค่ะจะลดลงอีก 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมในวันนี้ด้วย เกษตรกรก็เป็นห่วงนะคะว่านับจากนี้โรงงานต่างๆ ทั้งโรงงานสกัดโรงงานกลั่นน้ำมัน ก็อาจจะถือโอกาสกดราคา โดยอ้างผลผลิตล้นโรงงานทำให้ราคาผลผลิตปาล์มยิ่งตกต่ำลงไปอีกนะคะ ดังนั้นก็อยากจะให้รัฐบาลดูแลกำกับอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ครับ แต่ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีความหวังเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้อ่านบทวิเคราะห์ของนักวิชาการในประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเอง
อืม ค่ะ
มาเลเซียเองก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผลิตปาล์มน้ำมันค่อนข้างเยอะ
อืม
คือเขามองปัจจัยบวกก็คือในเรื่องของจีนเนี่ยเปิดประเทศละ
ค่ะ ค่ะ
ก็ความต้องการในเรื่องของน้ำมันปาล์มน่าจะเพิ่มสูงขึ้น ก็มีความเป็นไปได้ว่าในปีนี้ราคาปาล์มน้ำมันเนี่ยอาจจะขยับเพิ่มสูงขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูผลผลิตที่ออกมาด้วย ไม่ใช่แค่ในไทยมาเลเซีย แต่ว่าอินโดนีเซียเองก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับปริมาณความต้องการกับปริมาณของปาล์มที่ออกมามันสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันก็จะเป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อราคาปาล์มนั่นเองนะครับ
ค่ะ